มาแล้ว โอ้ดูครับเป็ดกำลังย้ายฝั่งครับดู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  โอ้ เป็ดกำลังลงน้ำ
ระวังตกลงไปนะ
ชีต้าแหละบอกตัวเองเลย โอ้น้ำใสใสดูสิเห็นไหม
ลูกเป็ดด้วย
ใช่
นั่นน่ะ
ดูดิโอ้ว่ายตามกันเป็นแถวเลย
ไม่มีหรอก
ดูสิ
ตัวนี้บินไปได้
โอ้ย โอ้โห ห่านว่ายน้ำห่านว่ายน้ำ ดูที่มาทางนี้ ดูสิมาเป็นเดอะแก๊งเลยอะ มาดูห่านสิแล้ว มาแล้ว นู่นนู่นนู่นเข้าคอกแล้วเข้าคอกแล้ว เข้ากรงแล้ว
ป๊าป๊าเมื่อกี้มีคนออกไปแล้วอะ
อ๋อเดี๋ยวก่อน
จะวิ่งเลยอะเกือบถึงเกือบใกล้ถึงแล้วอะ
พอแล้วลูก เราต้องแบ่งคนอื่นเล่นด้วย แล้วอย่าวิ่งไปตอนเขาโยกนะหัวแตกนะ